ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
อ๋อให้มึงฟัง
สวัสดีครับทลอ วันนี้พี่ก็อยากจะมาพูดความในใจ ให้ทลอได้ฟังนะครับ ก็คือว่าพี่เนี่ย รักทลอมาก ทลอเป็นคนที่พี่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขมาก เป็นกำลังใจแล้วก็ดูแลพี่เนี่ย ในทุกๆเรื่อง ถึงแม้ความคิดหรือว่าแบบว่าความต้องการอะไรของเราอาจจะต่างกันบ้าง แต่ก็ปรับเข้าหากันได้ตลอด ก็คือ แต่สิ่งที่เราเหมือนกัน ก็คือ ทั้งพี่และทลอเนี่ย ก็จะเป็นคนที่รักครอบครัว เหมือนกัน ทลอได้ ให้พี่ ที่พี่ไม่เคยทำเยอะมาก ก็ทำให้พี่รู้สึก ดีกับสิ่งนั้นที่พี่ได้ทำ ครับ แล้วเราก็ คบกัน มานานแล้วเนาะ ผ่านอะไรด้วยกันมาก็เยอะ ทั้งดีและร้าย แต่เราก็ยัง อยู่เคียงข้างพี่เสมอ พี่เลยอยากทำอะไรพิเศษพิเศษ ให้กับทลอ ครับ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่าน
ลงเลยไหม
ก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบ
กูร้องทำไม
เทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอได้ตกหลุมรักเธอ
ไอ้เหี้ย โอ๊ย เอาใหม่
ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้ การฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว
รู้หรอกว่ามึงสร้างความยุ่งยากให้พวกกูมากเลย หน้ากูเป็นศพขนาดนี้ดูที่ คนต้องเหนื่อยเพื่อมึงอะทำไมอะ
เอาอันไหนดีเอาเป็น
วันพรุ่งนี้นะคะ
เอาเป็นมุก
จะได้เห็นกัน
ถ้าเป็นสีขาวเอาเป็น
ทุกคนต้องลำบากเพราะมึงอะแคทดูคนไม่ยากที่หายเลยโครงเหล็กเนี่ย วุ่นวายถ้าหงทหาร
อุ้มจะนั่ง standby ของก่อนว่าต้องเซตอะไรบ้าง
แคท
ขึ้นรถกับแขน
คนต้องเหนื่อยเพื่อมึงอะทำไมอะ
เอาเงินหน่อยลูกออกมา
วันนี้เป็นเวลาห้าทุ่มนะคะ พี่อุ้มทำช่อดอกไม้สวยมาก
เสร็จแล้ว
สวยจนร้องไห้ ถ้าพรุ่งนี้อีแคทไม่ร้องไห้นะคะ ให้ถีบเลยค่ะ ให้ถีบ
ซ้อมโปรย
ถีบใคร
อีแคทนะคะ
ปะ ซ้อมโปรยไหม
ให้ถีบอีแคท ทีมงานเรามีน้องเอก พี่อุ้มแล้วก็นินนะคะ อันนี้เป็นซุ้มสวยมาก อีแคทถ้ามึงไม่ตอบตกลงพี่ปาร์คกี้นะ กูให้ถีบเลย จะถีบมึงคอยดู มึงดูสภาพหน้ากู คนต้องเหนื่อยเพื่อมึงอะทำไมอะสิ กูลงเครื่องมากูไปสอนนักเรียนแล้วกูก็มาทำนี่ต่อ ยุงกัดกูด้วยมึงเห็นไหม
เออฉันจะไม่พูดเดียว เฮ้ย
เหนื่อยมากๆเลย
อ่ะเสร็จแล้ว
โคตรสวยอะช่อดอกไม้ กูเกลียดมึงอีแคท
ประเทศยโสหาคันอะไรนะ
ประเทศยโสหา
หาเงิน หาดอกไม้
หาดอกไม้ที่ผู้ดีขนาดนี้ไม่ได้อีกแล้วนะมึง
โอเค
โคตรสวยอะ กูอยากได้เองเลยอะ
เสร็จแล้ว
ก็ทำให้พี่รู้สึก ดีกับสิ่งนั้นที่พี่ได้ทำ ครับ แล้วเราก็
ตอนนี้เราได้ location แล้วนะคะ แต่แดดร้อน ค่ะมึง สวยไหมท้องฟ้าแจ่มใสเป็นใจมาก มีม้าด้วยนี่มาจ้างมาเป็นพิเศษเพราะประกอบฉาก ไปค่ะ เตรียมขนขบวนกันไปนะคะ ตอนนี้กูหลอกมึงให้มึงแต่งตัวอยู่ มึงยังไม่รู้สิว่าจะเกิดอะไรขึ้น สมน้ำหน้ามึง มึงอะมันต้องรู้ทีหลัง ตอนนี้ผู้ชายเป็นของฉันหมดแล้ว พี่ปาร์คเป็นไงบ้าง
ยอด
<laughs> ยังยังยังไม่บอกเจ้าสาวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ลูกโป่งแล้วมึงมันแบบว่าเป็นความฝันที่เป็นจริงคือแบบกูก็อยากจะนั่งมี moment นั่งรถที่มีลูกโป่งเต็มไปหมดแบบนี้ต้องขอบคุณแคทนะคะที่ให้โอกาส <laughs> สนุกอ่ะ ชอบอ่ะมีใครจะแต่งอีกไหมอ่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะมุ่งหน้าไป สู่ประตูสวรรค์ มันจะต้องสวยมากแน่ๆมึงเออรู้สึกยังไง รถพี่ปาร์คอยู่ข้างหลังนะคะกำลังแห่มาอ่ะไม่ใช่นั่นรถงานศพผิดค่ะผิดโทษโทษโทษ สวยอ่ะกูก็สวยด้วย กูก็ดูสวยด้วย
โอ้ย
ฟรุ้งฟริ้ง น้องเอกถอนหายใจใส่กู
เปล่า ฝากมาอย่าง
มึงดูทุกคนต้องแบบทุกข์ทรมานอ่ะเพื่อให้มึงมีความสุขอ่ะ
สนุกสนุก
ไม่กูจะพูดให้มันอัปมงคล เพื่อให้แบบเพื่อให้มึงมีความสุขอ่ะ ทุกคนเขาทำเพื่อมึงนะแคทเพราะฉะนั้นงานแต่งมึงกูไม่ใส่ซองกูเหนื่อย เซลฟี่แป๊บนานๆที ตอนนี้เราเซ็ตของบางส่วนเสร็จแล้วแล้วก็กำลังติดลูกโป่งไป ตลอดเส้นทางเลย ที่แคทจะขับรถเข้ามา แคทโทรมาใช่ไหมกูจะให้มึงมารับอยู่โรงเรียนเดี๋ยวกูพิมพ์งานให้แม่กูแป๊บหนึ่ง โอเคโอเคโอเค อีแคทโทรมา <laughs> อีแคทเสร็จแล้วค่ะ เป็นแล้ว สวยมากเลยอ่ะ มาจริงผู้ชายทำ Surprise ฉัน ไม่ใช่นะ เฮ้ยมันสวยมากเลยอ่ะ มีลูกโป่งตลอดสาย
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนา
ก็ตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ทุกคนเหนื่อย เพราะว่าอีแคท <laughs> ตอบตกลงไหมตะกี้
ฮะ
ตอบตกลงใช่ไหมตกลงเออเพราะว่าบอกไว้ว่าให้แคทไม่ตอบตกลงให้ถีบได้เลย ให้ถีบที่อีแคทนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถีบอีแคทแล้ว ดานดอลลี่กอง
ไม่หนูอ่ะ
<laughs> จุดนี้ต้อง dolly กล้องอีแคท
ขอบคุณนะน้องเอกขอบคุณนะท็อปปี้
ขอบคุณอุ้มด้วย อืมเจอุ้ม
อ้าวพี่อุ้ม
เออพี่อุ้มภารกิจก็สำเร็จนะคะ แล้วเราก็กลับบ้าน <laughs> พูดแบบพี่วิก แล้วเราก็กลับบ้าน แล้วเราก็กลับบ้านหน้าโคตรศพเลย ใช่สิก็กูตื่นแต่เช้าดิ
ใช่สิก็เขาร้องไห้นี่มันก็เลยสบ เพื่อนก็ร้องไห้ไม่รู้ว่า
เพื่อนก็ร้องไห้ ไม่รู้ร้องทำไม
ไม่รู้ว่าแต่งเองจะแต่งเองหรือเปล่า
อุ้ยแสงข้างหลังสวยมากเลยอ่ะ กูก็สวย
ก็สวย
<laughs> อีดอก แล้วเราก็กลับบ้านค่ะ
เอาว่าอันนี้มันจะได้เหรอ
เก็บของแล้ว